สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่ผูกลัคนาเราเป็นราศีสิงห์ในช่วงเดือนนะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Queen of Wands ค่ะ The Lover Wheel of Fortune Nine of Swords นะคะ The Empress Seven of Cups Judgment Eight of Swords The Moon และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Fool ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนแห่งการบริหารจัดการที่ดีค่ะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสเจอคู่ มีโอกาสมีลูกมีบุตรได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา The Moon ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ งานอาจจะยุ่งดูไม่ค่อยชัดเจน หรือว่ามีความเครียดค่อนข้างสะสมนะคะ ตัวของ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีหลายๆโปรเจกต์นะคะ มีความคิดนะคะ ที่ค่อนข้างสับสนอยู่เหมือนกันว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือคุณควรเรียง priority ค่ะว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังนะคะ ลองเขียนออกมาเนาะ ก็อาจจะเห็นภาพชัดมากกว่าอยู่ในจินตนาการค่ะ Judgment แล้วก็ Eight of Swords ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองควรจะเหมือนเอ่อประเมินผลค่ะจากที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ค่ะจะส่งผลค่ะ อะไรที่ทำดีมานะคะ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มงลงได้นะคะ ตัวของ Queen of Wands นะคะ The Empress ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอะค่ะ มีโอกาสที่จะมีภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ สามารถควบคุม control ทุกอย่างได้นะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ชายเนี่ย คุณเองอาจจะเจอกับนารีอุปถัมภ์หรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้นะคะ The Lover แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าคุณเองอาจจะเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะ เจอกันแล้วก็มีการขยับขยายเหมือนรวมกันแล้วเป็นพลังที่ขยับขยายก้าวหน้าไปในทางที่ดีได้ค่ะ ตัวของ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองจะมีโอกาสในการที่ลุยนะคะ บู๊หนักมากนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณเองต้องการทุกอย่างอย่างรวดเร็วค่ะนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำ The Fool ขึ้นมาเป็นใบสรุปอะค่ะ ลูกตาลมองว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ คุณเองอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ใครรองานใหม่มีโอกาสที่จะได้งานนะ แต่ว่าถ้าคนที่ทำธุรกิจอะไรนะคะ เดือนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องกลับมาวางแผนให้ดีนะคะ แล้วลองปรึกษาผู้ใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงค่ะ ในเรื่องของเอ่อการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆเองชาวราศีสิงห์อาจจะค่อนข้างเครียดนะคะ หรือว่ามีงานเข้ามาหลายตัวนะคะทำให้เราไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรยังไงดีนะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะ คือการจัด priority ค่ะ อะไรสอบก่อนสอบหลังเนาะ ลองมาวาดดู deadline ดูนะคะ ว่าจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลังดีนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการเลือกเส้นทางในการ เอ่อ ในการเรียนนะคะ ฉะนั้นก็ลองเขียนแผนออกมาเนาะว่าถ้าสมมุติเราเรียนตรงนี้แล้วค่ะ เราจะไปทำอะไรต่อนะคะ วางเป็น เอ่อ career path หรือว่าเป็นแบบ เอ่อ ว่าในอนาคตเราอยากทำอะไรแล้วลองไล่กลับมาก็ได้ค่ะว่าอันไหนที่มันจะเหมาะสมสำหรับเรานะคะ ตัวของ Judgment Eight of Swords ขึ้นมา พี่ตามมองว่าน้องๆจะได้ผลลัพธ์จากการที่เราลงมือลงแรงทำก่อนหน้านี้ค่ะ เดือนนี้ถือว่าคะแนนออกมาดีนะคะ มีโอกาสเจอ อ่า คุณครูที่เป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลือ support สนับสนุน หรือว่าคุณแม่คอยเป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลยนะคะ The Lover Wheel of Fortune แล้วก็ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเหมือนมีคนติวด้วยนะคะ จับคู่ partner หุ้นส่วนในการที่แบบอ่านหนังสือร่วมกันนะคะ แลกกันติวอะไรต่างๆ ก็จะมีโอกาสได้นะคะ บางคนเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยยังบ่งบอกถึงการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ถ้าใครเล็งในการเรียนภาษาต่างๆ หรือว่าต้องการไปต่างประเทศเดือนนี้ก็มีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ มีโอกาสในการ explore อะไรใหม่ๆได้นะคะ ในเรื่องของการเรียนเนี่ยน้องๆก็ไฟได้ค่อนข้างเต็มที่ The Fool เป็นใบสรุปนะคะ พี่ตายังมองว่าการเรียนของน้องๆยัง ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ วันนี้เราเองอาจจะยังมีความชิลค่ะ ขอให้กลับมาโฟกัสนะคะ ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรชิลได้นะไม่เป็นไร แต่ว่าต้องวางบริหารจัดการเรื่องของเวลาให้ดีค่ะ อย่าสนุกสนานติดเพื่อนมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะ ด้านความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ หรือจะเป็นราศีพฤษภแล้วก็ราศีธนูก็มีโอกาสที่จะเจอกันได้ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเข้ามาในลักษณะของการเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกทีนึงค่ะ อาจจะเจอกันจากเดือดการเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่ามีผู้ใหญ่แนะนำมาก็ได้ค่ะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่คนเคยรู้จักหรือว่าเคยเจอกันในอดีตชาติก็มีโอกาสมากนะคะ ตัวของ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ ต่างคนต่างอาจจะยังเป็นช้อยของกันและกัน แล้วก็อาจจะเป็นในช่วงของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอให้คุณวางแผนค่ะ คนเข้ามาไม่ได้เลวร้ายนะคะ ถือว่าเริ่มเป็นเพื่อนกันก่อนได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ด้านคนมีคู่นะคะ The Moon ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลนะคะ บางคนช่วงที่ผ่านมาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างมากอะนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องกลับมาพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ Judgment ขึ้นมาค่ะ ลองหันมาพูดคุยนะคะ กันนะว่าเหตุและผลต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะดูขัดการเอาใจใส่กันไปบ้างนะคะ ก็มีลักษณะที่ดูเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดูแลกันมาก แต่ว่าเดือนนี้ถ้ามีการปรับการพูดจากันนะคะ Queen of Wands แล้วก็ The Empress ขึ้นมาน่าจะเป็นความรักที่พัฒนาต่อยอดกันได้นะคะ มีโอกาสในการมีลูกมีบุตรได้นะคะ มีโอกาสวางแผนในเรื่องของความรักได้ค่ะ มี strategy ในเรื่องของความรักได้เนาะ The Lover The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าขอให้คุณนะคะ หันหน้ามาคุยกันนะคะ ปรับจูนเข้าหากันค่ะ มีโอกาสที่ดีนะคะ ก็ควรจะไปท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ เดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณค่ะ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคำพูดนะคะ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของคำพูดค่ะ บางครั้งคุณพูดเร็ว พูดแรงเกินไปนะคะ ก็อาจจะไปบาดใจคนอื่นได้ค่ะ มีอะไรคิดก่อนพูดนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ The Fool เป็นใบสรุปค่ะ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆนะคะ มีเวลาไปท่องเที่ยวก็จะเป็นอะไรที่เติมเต็มความสุขความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ ถือว่าไปทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ อาจจะมีกังวลกันบ้าง แต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะ ถัดไปนะคะ เรื่องของเอ่อสุขภาพ เดือนนี้ต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะ เดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังหนึ่งคือความเครียดวิตกกังวลนะคะ การนั่งอะไรนานๆนะคะ ระวังที่เราจะเครียดหนักแล้วก็นั่งอยู่ที่เดิมนานๆก็มีโอกาสที่จะปวดเมื่อยได้นะคะ ก็พยายามปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ ถ้านั่งที่เดิมนานๆแล้วก็แบบไม่ยอมแยกย้ายไป อะไรทำอะไรบ้างเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ The Judgment ขึ้นมาค่ะ บางคนเขาจะมองว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมเนาะ แต่ส่วนตาลตัวตาลเนี่ยตาลมองว่ามันเป็นเรื่องของโรคของพฤติกรรมค่ะ ถ้าพฤติกรรมของเราดีนะคะ มันก็จะออกมาผลดีนะคะ อย่างเช่น พวกความดันเบาหวานนะคะ เรื่องของเอ่อ คอเลสเตอรอลต่างๆนะคะ ไขมันในเส้นเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราควบคุมอาหารเราได้ดีนะคะ ทุกอย่างก็จะมีโอกาสดีได้เนาะ ระวังเรื่องของพวกฮอร์โมนนะคะ เรื่องของมดลูกนะคะ เรื่องของรังไข่นะคะ เรื่องของประจำเดือนนะคะ ก็อาจจะมีสุขภาวะทางเพศต่างๆต่างๆเนาะ ก็อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็อาการซุ่มซ่ามนะคะ เดินชนโต๊ะชนเตียงนะคะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ ในส่วนของการทำบุญ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ การทำบุญ เอ่อ เรื่องของ การซื้อที่ดินนะคะ การทำบุญด้วยของคู่นะคะ จะเป็นการที่เสริมบุญให้กับคุณนะคะ การซื้อบริจาคที่ดินนี่ไม่ได้บอกว่าให้ถวายที่ดินทั้งผืนนะ อาจจะเป็นการบริจาคที่ดินสมทบในการแบบซื้อซื้อที่ดินให้กับวัดโรงพยาบาลโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนะคะ ส่วนของคู่เนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นคู่ๆได้ค่ะ ตัวจะเป็นรองเท้านะคะ หรือว่าตะเกียบ หรือจะเป็นของอะไรที่บริจาคเป็นคู่ได้ แว่นตาก็ยังได้นะ แต่นิวมองว่ายังได้อยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วค่ะ ทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหนนะคะ ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า สิงห์เสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ